หลังจากที่ต้องเก็บข้าวของย้ายทีมอยู่เป็นประจำ และได้พเนจรย้ายไปค้าแข้งให้ทีมต่างๆมาแล้วถึง เจ็ด สโมสรเลยด้วย ตอนนี้โรเมลู ลูกากู ดาวยิงทีมชาติเบลเยียม ก็ได้ตัดสินใจคืนสู่เหย้าหวนกลับไปร่วมทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีอีกครั้ง หลังตกลงย้ายจากงูใหญ่อินเตอร์มิลาน กลับสู่ถิ่นเดิมด้วยค่าตัวเป็นสถิติแพงที่สุดของสโมสรไปเลย ทั้งนี้เชลซีมีปัญหาเรื่องแนวรุกอยู่พอสมควร เพราะขาดแคลนผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าที่จบสกอร์ได้แบบเฉียบขาด แม้จะมีติโมแวร์เนอร์ แทมมี่ อับราฮัม รวมถึงโอลิวิเย ชิรูให้เลือกใช้งานได้เมื่อช่วงฤดูกาลที่แล้ว แต่ทั้งสามคนดังกล่าวกลับโชว์ฟอร์มไม่คงเส้นคงวา และยิงประตูได้น้อยกว่าที่หวังเอาไว้ จึงต้องขยับไคฮาเวิร์ดให้ขึ้นไปสวมบทเป็นกองหน้าจำเป็นอยู่บ่อยๆ เพราะสามารถทำประโยชน์ในแดนหน้าได้มากกว่า ด้วยเหตุนี้จึงต้องทุ่มเงินคว้าลูกากู ซึ่งเคยค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ให้ย้ายกลับมาช่วยเติมความคมในแนวรุกเสียเลย แม้ว่าจะเคยแสดงทีท่าว่าสนใจในฝีเท้าของเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยเหมือนกัน แต่เนื่องจากว่าทีมต้นสังกัดของดาวยิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้ประกาศตั้งค่าตัวพร้อมขายในราคาสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ทำให้เชลซีมองว่าเป็นตัวเลขที่สูงเกินไป หากเทียบกับเงื่อนไขในค่าฉีกสัญญาที่จะมีผลบังคับใช้ในช่วงกลางปีหน้า และจะทำให้มีค่าตัวเหลือเพียง หกสิบห้า ล้านปอนด์อีกด้วย จึงตัดสินใจหันไปจ่ายเงินดึงดาวยิงร่างยักษ์ทีมชาติเบลเยียมกลับมาใช้งานอีกครั้งดีกว่า เพราะมีค่าตัวอยู่ในระดับที่ไม่แพงเวอร์จนเกินไปนั่นเอง ก่อนหน้านี้สิงโตน้ำเงินครามเคยคว้าลูกากูเข้ามาร่วมทีมแล้วรอบหนึ่งเมื่อตอนสมัยที่เพิ่งแจ้งเกิดกับอันเดอร์เลชในบ้านเกิดเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ แต่ก็กลับไม่ให้โอกาสลงสนามเลย และได้ปล่อยให้เวสต์บรอมวิชกับเอเวอร์ตันยืมตัวไปใช้งานด้วยทำให้กองหน้าร่างยักษ์ได้พัฒนาฝีเท้าไปพร้อมๆกับการฝากผลงานยิงประตูได้แบบต่อเนื่องเลย ทว่าเชลซีกลับตัดสินใจขายให้เอเวอร์ตันแบบถาวรในปี สองพันสิบสี่ ด้วยค่าตัว ยี่สิบแปด ล้านปอนด์ไปเลย เพราะตอนนั้นมีเฟอร์นันโด ตอเรส ซึ่งได้ทุ่มเงินซื้อมาจากหงแดงลิเวอร์พูลยืนเป็นหัวหอกตัวหลักอยู่แล้วนั่นเอง หลังจากนั้นลูกากูสามารถยิงประตูได้แบบสม่ำเสมอ และกลายเป็นหนึ่งในดาวยิงระดับหัวแถวของศึกพรีเมียร์ลีกไปเลย ทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจทุ่มเงินคว้าตัวมาร่วมทีมในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ แต่กลับมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐาน และไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเสียเท่าไหร่นัก จึงถูกปล่อยให้ย้ายไปซบอินเตอร์มิลานในปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ ก่อนจะเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้สำเร็จ โดยฝากผลงานสอยตาข่ายได้มากถึง หกสิบสี่ ลูกจากการลงเล่น เก้าสิบห้า เกมในทุกรายการและสามารถทำหน้าที่เป็นตัวจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมสอยตาข่ายได้ถึง สิบหก แอสซิสต์อีกด้วย จึงนับว่ามีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมกลับมาคว้าแชมป์กัลโชเซเรียอาในฤดูกาลก่อนได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีเลยทีเดียว ทว่าอินเตอร์มิลานมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนัก จึงต้องตัดสินใจขายลูกากูเพื่อนำเงินค่าตัวมาจุนเจือสโมสร โดยได้ตอบรับข้อเสนอของเชลซี ซึ่งยอมจ่ายค่าตัวให้สูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว ทำให้ดาวยิงวัย ยี่สิบแปด ปีได้ขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของสิงโตน้ำเงินครามไปเลย เพราะแซงหน้าสถิติเดิมของเกปา อาริซาบาลากา นายทวารชาวสเปน เมื่อตอนที่ย้ายมาจากแอตเลติกบิลเบาในปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์นั่นเอง แม้จะสูญเสียความเป็นเบอร์หนึ่งของสถิติดังกล่าว และต้องหล่นลงไปอยู่อันดับสองเสียแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นเจ้าของสถิติผู้รักษาประตูที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกเอาไว้ได้ต่อไปส่วนไคฮาเวิร์ดรั้งอันดับสามในทำเนียบนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของเชลซี เมื่อตอนที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนในปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ส่วนอันดับสี่เป็นของอัลบาโร โมราตา เมื่อตอนที่ย้ายมาจากยูเวนตุสในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ และปิดท้ายด้วยอันดับห้า นั่นก็คือ คริสเตียน พูลิซิส เมื่อตอนที่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ แม้จะเคยเป็นส่วนเกินจากตอนที่โดนขายทิ้งในครั้งแรก แต่ตอนนี้ลูกากูได้คืนสู่เหย้าย้ายกลับมาล่าตาข่ายในถิ่นเดิมเป็นรอบสอง ด้วยการเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของเชลซีไปเลย